สวัสดีครับผมก็กลับมากับผมอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็ผมก็จะมาเข้ามาในเซิร์ฟรวมนะครับแล้วก็จะมาเกณฑ์คนนะครับ สภาพผมแม่งคนแม่งเหมือน คนจนอะ
เนี่ยทีแรกเรานึกว่าปลาสร้อยเว้ย
ตรงไหน
ที่ไหนได้มันกด
วันนี้อาจจะมีเสียงรบกวนเยอะนิดนึงนะครับผมเพราะอัดตอนคืนนะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เฮ้ย พี่ผมขอผลไม้หน่อยได้ไหมอะ เฮ้ย พี่ครับขอผลไม้หน่อย โอ้โห จะไปเกณฑ์คนกัน พี่ขอผลไม้หน่อยไหม โอ้โห bro ขอผลไม้หน่อยได้ไหม เฮ้ย ผมขอผลไม้หน่อยได้ไหม ผมต้องการผลไม้ please ขอผลไม้หรือว่าสัตว์เลี้ยงก็ได้นะ ขอหน่อย please ขอหน่อย เขาสนใจผมแล้วเขาสนใจผมแล้ว เขาสนใจผม ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว please อะไรเขายังไม่เจ อะไรเนี่ย ผมไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะ โอ้ผมขอผลไม้หน่อย ได้ไหม เขาค้างอ่ะค้างแน่นอน เน็ตผมไม่ดีแน่นอน โอ้ยผมอยากได้ผลไม้ ผลไม้ โอ้ผมจะขโมยผลไม้เขา ตอนไหน อุ้ยโอ้โหบ้านนี้แล้วเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเมืองรถอจิลิต โอ้โห ราคาเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ โอ้20,000 ล้าน น้อยไป น้อยไปนะคุณผู้หญิงแต่ว่าเขาน่าจะ AFK เราไม่แคร์ เขา AFK เหรอ โอ้ เฮ้ย หมูโจรออกทำงานแล้ว มันไปขโมยของใครมาน่ะ เฮ้ยปูผมเข้าบ้านแล้ว ปูผมเข้าบ้านแล้ว กดไม่ได้กดอุ๊ยกดตีนสัตว์เลี้ยงไม่ได้ โอเคได้เร็วได้เร็ว โอ้โหกลัวมันแคทเอามา เอากลัวมันแคทมาโอเค อ่าฮะอ่าฮะอือฮึอือฮึ Mega Dragonfly มา Mega Dragonfly มา อ่าฮะอ่าฮะ อือฮึ คิตเนะคอรับคิตเนะอยู่ไหน คอรับคิตเนะคอรับคิตเนะ อยู่ไหนนี่คอรับคิตเนะ คอคิตเนะฮะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ โอเคโอเค อ๋อไปขอเขาดีกว่าฮะเขาน่าจะมีของ เฮ้ย bro ขอไปเพื่อนอ่ะ ขอของหน่อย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 เฮ้ยเพื่อนกรุณาสนใจฉันบ้างนะ สวัสดี เฮ้ยฟังกูบัดฟังกูหน่อย เฮ้ยฟังกูหน่อย ฟังกูอุ้ยมันต้องการอะไรอ่ะ เอ๊ะ ส่วนเรามีปะวะ โอ้ ส่วนเรามี ขอพักแป๊บนึงผมเพิ่งอันนี้ครั้งแรกคือครั้งแรกที่ผมจะได้ทำอีเวนต์นี้ ดอกไม้โง่ นี่มันนี่เฮ้ยแหละ เอามา ดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้ อ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้ ดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้ดอก โอ้โหมันปล่อยลำแสงวอเตอร์ไฮดรอลิก คืออะไรวะ เอาไป อ่ะอันนี้เอาไป ไปซะ เอาไปฮะ โอ้ ชิ โอ้ โห ไม่เอาละ มันยุ่งยากเกินไปอะ ไม่เอาละ อุ้ยอุ้ยใหญ่มากใหญ่มากอุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่โอ้ใหญ่มากใหญ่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  ใหญ่มากใหญ่จริง มันใหญ่เกินใหญ่ใหญ่ใหญ่ ไม่มี Robux นะถ้าเกิดมี Robux นี่ขโมยขโมยถ้าเกิดขโมยนี่ร้องจ้ากเลยนะเนี่ย เฮ้ย bro ของนาย น่าสนใจนะน่าสนใจ ได้ เฮ้ย เฮ้ยเกิดขึ้น เกิดขึ้น มีเขาออก ไปเลย รู้สึกว่าเขาออกไปเลย เขาออกเลยฮะเขาออกเลยฮะอุ้ยอุ้ยเขาออกอุ้ยอุ้ยไปขัดเข้าบาครั้งยิ่งใหญ่ เข้าบาครั้งยิ่งใหญ่โอ้ เลียขับน้ำลายในปากแทบไม่ทัน โอ้ยกรุณาฟังผมก่อนผมต้องการ ดอกไม้ เอ้ย วิ่งทำไม วิ่งผมเดินช้ามากเลยเดินช้ามากเลย มีผลไม้ไหมครับขอของแพงๆหน่อยได้ไหมนะ นะ เฮ้ยฟังฉันก่อนนะ นายมีผลไม้ราคา ดีๆไป please เอออะไรอะไรก็ please หมดแหละ please please ฉันขอ หน่อยได้ไหม มันกัดไหม อุ้ยอะไรเนี่ย เขาพิมพ์อะไรมาวะ bro bro กรุณาตอบฉันหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อย ตอบหน่อยได้บ่ตอบหน่อยได้บ่ bro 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 เอ้ยเขายิงอะเขายิงอะ คือถ้าเกิดตอนถือคิสเนะเว้ย จากตอนแรกที่เขาแบบ ไม่มาสนใจเราเขาจะมาสนใจเราทันทีเลยแต่ไม่สนใจธรรมดานะ สนใจแบบ เขาจะมาดมคิสเนะเราเว้ย คือถ้าเกิดถือแบบ คิสเนะหรือว่าเมกาดากอนไฟเนี่ย เขาจากเขาที่เขาไม่สนใจเราเขาจะสนใจเราแน่ อู้ละละ อู้ละละอู้ละละ โอ้บะบะโอ้บะบะ เฮ้ยมองหน่อยได้ไหม มองหน่อย คือเห็นคนไหมเนี่ยเห็นคนอยู่ตรงนี้ไหมเนี่ยโอ้โห ยิงว่ะ เฮ้ยปูเราทำงานละ ปูปู ปูลูกไปขโมยตักกันมาลูกเล่นๆลูกทำดีบ้างลูก คือถ้าเกิดตอนเนี้ยเราโชว์คิสเน่ไปเขาจะมาสนใจเราทันที แล้วนะ เดี๋ยวขอดูนะ เขาสนใจเราแน่ถ้าเกิดหันหลังมา อุ้ยปูปูปูใครวะ อุ้ยปูใครวะน่ะ ปูใครอุ้ย แล้วปูจกตังมาได้ละ ปูผมแน่เลยปูผมแน่ มาจกตังมา ได้ละทำดีมากลูก จกตังมัน นั่นแหละ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้อะไรบ้างเลย คนไปส่องสวนกู เฮ้ย ไอ้ไม่ฉันมีอะไรนะเพื่อน เดี๋ยวนั่นมาทำอะไรอ่ะ ฉัน เปล่าฉันเปล่านะ ไม่มีอะไรเพื่อน โหเขาไม่สนใจเรา เธอคิดว่าคนสนใจแน่ เดินไปหาคนคนหนี ผมเป็นตัวตลกเหรอ ผมไม่ใช่แมลงสาบนะ คนเดินหนี เฮ้ยมองหันมามองหน่อยก็ได้นะ เนี่ยมีคิดเน่อยู่ข้างหลังเนี่ย เนี่ย ไม่มองเลยอ่ะ เฮ้ยเสียใจด้วย เฮ้ยมองหน่อยก็ได้นะเพื่อนมีคิซึเนะอยู่ข้างหลังนะเพื่อนมองหน่อยคือมองหน่อยได้ไหม เออกรุณามองหน่อยได้ไหม ฉันถือคิซึเนะอยู่เนี่ยมองหน่อยได้ปะมองหน่อยได้ มองหน่อย เออเขาอยู่นี่แล้วเขาอยู่ใกล้เราอะ ถ้าเกิดเราถือคิซึเนะอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยของ กูเรียกไม่สนใจพอกูถือคิซึเนะแล้วสนใจทันทีเลย โอ้ โง่นี่จะไปกินคิซึเนะดีกว่าขอเลยขอเลย อะไรเพื่อน มันสนใจผมเว้ยในเมื่อเมื่อกี้เรียกไม่ขานเรียก พี่ไม่เป็นภาษา อะไร โอ้โห เบลเพื่อนก็แค่คิดได้เองจะตกใจอะไรแหละ เกตอบแบบกวนตีน ทำไม ทำไม เมื่อ กี้ ผมเจิด ดูข้างหลังดูเมื่อกี้ยิง เมื่อกี้ยิง ไม่ตอบ ถือ มาปุ๊บ พอถือมาปุ๊บ คือผมพูดผมเรียกมันไม่สนใจ เรียกมันไม่สนใจ เรียกกันไม่สนใจเว้ยแต่พอถือกินเด็กแป๊กสนใจเลยแม่งมาดมเลยอะ คนในโกกาเด้นหิวของอะ เขาพิมพ์เขาเลิกลักอยู่แน่เลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันหนีบหำ อะไรอะ ทำไม เอ้ยโย่ bro ทำไม อุ้ยน่ากลัว อุ้ยน่ากลัวปู ปูน่ากลัวจังเลย ปูน่ากลัว โอ้โห มันจะหนีบผม โอ้ยมันจะหนีบผมครับ มันจะหนีบผมโอ้โดนคนลุม โอ้ยมันเอาปูมาจอบผมกลัวเหลือเกิน โอ้ ผมไม่เอาผมไม่เอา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  ไม่เอา มาทำไมมาทำไมก็ไม่เอาปู ขอไม่ได้ไงครับ ฮะขอไม่ได้ ไงครับ งงว่ะ อะไร งงมากครับผม คืองง งงเหลือเกินนะครับผม คือเมื่อกี้มันยิงอ่ะพูดแล้วยิงด้วยอ่ะ ยิงให้เอาไหม อะไรวะเนี่ย เซิร์ฟนี่อะไรวะเนี่ย โอ้ คนข้างหลังผมมันนี่มีหิวของอ่ะ ถือดิ เออ เออถือแมงปอยักษ์ กล้าแมงปอ มันถามผมด้วยเฮ้ยถามบอก เฮ้ยหิวดมดมดม เออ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 นี่นี่ เฮ้ ดม ดมดม หอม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  โอ้หอมไหมหอมไหม ผมก็มี เอ๊ะ เอ๊ะอะไร อะไรวะเนี่ย ไปเช็คดิ เช็ค เฮ้ย หน้าสวน เช็ค เราไปเช็คหน้าสวนครับ เขามีไหม เขามีไหมเขาโกหกหรือเปล่า เขาโกหกเราหรือเปล่า เอ้ยอะไรเนี่ยอย่ามาเกาะแกะหน้าสวน เฮ้ยปากดีจังวะ เดี๋ยวอุ้ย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 บัวบอสัมบัวสัมโอ้ยบัวสัมน่ากลัวเหลือเกิน เราไปเช็คกันเราไปเช็คเราไปเช็คเราจะประจานถ้าเกิดเขาไม่มีเราจะหัวเราะ ไหนวะ ไหนแมวคุณ แมวคุณอยู่ไหนมีแต่หมูแล้วก็โตโต้ แล้วก็โทโต้หุ่นยนต์ robot เช็คอะไรอะ มีงูเหมือนเราป่ะล่ะ เฮ้ยอวดอะอวดเองดีดีคิซึเนะหิวคิซึเนะฮะหิวอ่ะ งูไม่มีไม่เคยเอาไข่ หรือบอกว่าเทไว้ตอนนี้เหตุการณ์ทั้งหมดเลยถูกบันทึกลง YouTube เรียบร้อยละ รู้จักเปล่า ดม มีงูเหมือนเราป่ะล่ะขี้อวดอ่ะ ตบปากแตกเลยหุยหุยหุย ผมเจอไทยแลนด์สล็อตเฮ้ย ไทย ผมเจอไทยเสร็จแล้วครับตัวนี้ก็ติดเดียว ดูสิ มันวิ่งเร็วมากเลย อะไร อย่ามาอวดตั้งแถวนี้เว้ย พี่ไม่ชอบเนาะ อย่ามาทำตัวแบบนี้ ฉันไม่ชอบนะเพื่อนนะ เฮ้ยฉันเดี๋ยวคู่ไปคู่เลย เออนี่ คู่เลย คู่เลย มันจะกลัวนะคนตุลุก แหละ นี่ ฉันเอาลง YouTube แน่ ลงยูแน่ลงยูแน่อยู่เนี่ยอยู่แน่ YouTube ทูบทูบทูบเอ้ย ทูบดิเปียกก็ตายแน่ YouTube ทูบ เลย เหตุการณ์ทั้งหมดถูกบันทึกเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ความ ของนายเนี่ยนะ จะดูเขาดม ไง ตาจอม ฉันสูงกว่าแก เก ว้ายรู้ได้เก ทุกคนไม่มีอะไรทั้งนั้นครับไม่มีอะไรทั้งนั้น โอ้คำนั้นมันสอดคล้องกันกัน เขารู้สึกว่าเขาจะแบบ เขาจะอึ้ง ถึงเสียกระดามาก เขาเป็นตัวเช็คส่วนแล้วครับ อู้ยเออเกิดดาบจน ตกนะ แต่เขาปิด มีสต็อกยักษ์แล้ว แปลงสวนแปลงโฉม ทาดอทาดอทดีเดียวเขาตกลงมา เขาอึ้ง เขาเดินออกมาเขาเสียว ทำอะไรอะมองอะไร เออมองอะไร ไม่มีอะไรมอง เขาทำอะไรอะเขาไปมองบทว่าซ้ำเหรอ เขาไปดมใหญ่เลยดมดมดม ดมดมดมบทว่าซ้ำ โอเคนะครับผมสำหรับใครชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ขอให้ผมทำ EP ที่2ขึ้นมานะครับผม ก็ในวันนี้ก็ต้องขอตัวลากับไอ้พวกที่มันหิวของข้างหลังนะครับผม ก็ บ๊ายบายนะครับผม บาย